สวัสดีค่ะ ที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉันตอนนี้ก็คือตัวแทนสาวงามในการถือป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์ในงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 26 มะขามหวานเกมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเฟิร์นค่ะ
ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เป็นตัวแทนสาวงาม ถือป้ายประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนร่วมในงานกีฬาครั้งนี้ค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ เพราะต่างคนก็ต่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะคะ เดี๋ยวเราตามไปพูดคุยกับนักกีฬาจังหวัดอื่นๆกันบ้างนะคะ น้องๆเป็นตัวแทนนักกีฬาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แล้วเล่นกีฬาประเภทไหนคะ
เซปักตะกร้อค่ะ ก็สำหรับ ทีมอุบลราชธานีในภาควิชาเซปักตะกร้อนะคะ ก็เป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานี ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะประสบผลสำเร็จค่ะ
มะขามหวานเกม เป็นนักกีฬาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดสงขลาครับ
แล้วเป็น นักกีฬาประเภทไหนคะ
กีฬาเซปักตะกร้อครับ
ครับผมก็เป็นในนามตัวแทนจังหวัดสงขลานะครับ ผมก็ขอแรงกำลังใจจากจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นเจ้าภาพครั้งนี้ครับร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมแชร์กับทีมจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ และจะนำผลงานไปฝากชาวสงขลาครับผมขอบคุณครับ สงขลา
เพชรบูรณ์สู้
อีกสักครู่ขบวนพาเหรดจะเคลื่อนตัวเข้าสู่สนามแล้ว ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ ขบวนแรกที่ก้าวเข้าสู่สนามคือ ขบวนป้ายการแข่งขัน ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปพ่อขุนผาเมือง เคียงคู่รูปเจดีย์ทรงพุ่ม ลายล้อมเส้นสายที่เชื่อมต่อด้วยสีทั้งสามเพื่อเป็นหนึ่งเดียว ตามมาด้วยป้ายคำขวัญการแข่งขันกีฬา Spirit of Harmony หรือว่ากีฬาแห่งความสมานฉันท์และป้ายคำขวัญจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว สีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง ต่อจากนั้นเป็นขบวนธงประกอบไปด้วยธงชาติไทยธงจังหวัดเพชรบูรณ์และธงการแข่งขัน และที่ขาดไม่ได้เลยคือมาสคอตเป็นหนุ่มนครบาลที่มีสีหน้ายิ้มแย้ม ร่าเริงสนุกสนาน มือขวาชูคบเพลิง ที่เดินทักทายผู้ชมไปมา จากนั้นเป็นขบวนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่แต่ละขบวนจะมีสาวงามน่ารักสดใสในชุดสาวนครบาลถือป้ายจังหวัดนำขบวนโดยจัดเรียงขบวนตามลำดับตัวอักษรแต่ละจังหวัดก็ได้นำนักกีฬาร่วมเดินขบวนกันอย่างคับคั่งมีขบวนนักกีฬาของจังหวัดจันทบุรีชลบุรีและชัยนาทได้นำลูกอมซึ่งเป็นของฝากประจำจังหวัดโปรยให้ผู้ชมโดยรอบสนามสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นทางด้านจังหวัดเลยได้นำการละเล่นผีตาโขนมาร่วมเดินในขบวนพาเหรดด้วยเมื่อนักกีฬาแต่ละจังหวัดเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามก็ได้รับเสียงปรบมือต้อนรับจากชาวจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเนืองแน่นปิดท้ายเป็นนักกีฬาจากจังหวัดเจ้าภาพนำโดยนายวิจิตรพรพิธิพันธ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์นำกองทัพนักกีฬาเข้าสู่สนามต่อจากนั้นเป็นขบวนเกียรติยศอัญเชิญธงชาติและธงกีฬาโดยมีนายตำรวจจากกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญธงเข้าสู่สนามเป็นขบวนสุดท้ายก่อนจะเริ่มเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการ